俺の指は竜の爪。司る権力を引き裂くための爪。
Vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผม Necross ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Necross Gaming นะครับผม คลิปนี้จะเป็นคลิป One Piece Burning Will รีวิวสกิลของซาโบะนั่นเองครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปดูสกิลกันคร่าวๆก่อนนะครับ
ルフィには手焼く。
เห็นเขาบอกกันว่าซาโบนี่จะมีทั้งหมด 10 โซเลยนะผม แล้วก็สามารถใช้สกิล cutscene แล้วก็ตามด้วย ulti ได้นั่นเองครับผมก็คล้ายๆสกิลเวล 80 ของอุซบเนาะ อันนี้จะเป็นน้องเขาเอารหัสให้ผมมารีวิวนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาดูว่าสกิลแต่ละสกิลของซาโบะนั้นมีอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ผมขออนุญาตอัพไปก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นสกิลติดตัวนะ อันนี้หรือเปล่าสกิลนี้หรือเปล่าที่จะทำให้ซาโบะมี 10 โซเนี่ย คุ้นๆนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่สกิลแล้วเราก็จะมาดูสกิลของซาโบะแต่ละสกิลกันเลยนะครับผม อันนี้ ulti อยู่นะว่า อ๋อ ulti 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 ซาโบะอยู่ตรงไหน ulti อยู่ตรงนี้นั่นเองครับผม เดี๋ยวขออนุญาตอัพนะ อันนี้ขออนุญาตน้องนะครับผม ขออนุญาตน้องอัพนะครับผมพอดีน้องให้รหัสมาแปลสกิลนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมารีวิวก่อนเนาะ หลังจากที่รีวิวเสร็จเดี๋ยวผมจะแปลสกิลให้ผมคาดว่าเร็วสุดภายในวันจันทร์วันพรุ่งนี้นั่นเองครับผม ช้าสุดก็น่าจะเป็นวันพุธนั่นเองครับผม โอเค ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 10 ไลค์ขอแค่ 10 ไลค์พอครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้นั่นเองครับผม โอเค ตอนนี้เราเดินทางมาถึง monster เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้ผมมาตีอยู่ที่อาลองปาร์คนั่นเองครับผม เดี๋ยวจะมาแสดงสกิลคร่าวๆให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าสกิลแต่ละสกิลมันเป็นยังไงนั่นเองเนาะ ส่วนการแปลสกิลเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทีหลังนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดู cutscene แรกกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับวันพีซเอ้ยไม่ใช่สำหรับวันพีซสำหรับซาโบะนะครับผม
俺の指は竜の爪。
สกิลนี้เหมือนจะเป็นสกิล
司る権力を
หมัดมังกรนะครับผมหมัดมังกรกระแทกนั่นเองครับผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีเนาะ
ための爪。
รู้สึกเป็นเงาเท่ๆนะสำหรับสกิลนี้ก็ค่อนข้างรุนแรงครับผมสำหรับสกิลแรกนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารอดูวนอีกรอบนะครับผมสำหรับสกิลต่อไปนั่นเองเนาะ อันนี้รู้สึกน้องเขาไม่ได้ใส่สกิลไม่ได้ใส่อะไรตัวละครเลยใส่แค่ซาโบะตัวเดียวเนาะอันนี้ยังเป็นเวลเริ่มต้นอยู่นะครับผมอาจจะไม่โหดเท่าไหร่นะสำหรับตัวละคร แต่ว่าซาโบะนี่จะไปโหดช่วงเวล 80 ถึง 100 เลย เวล 100 นี่ซาโบะรู้สึกว่าจะมีสกิลธาตุไฟนั่นเองครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูสกิลนี้กันต่อ สองสกิลนี้ตามด้วย ulti เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นสกิล ต่อยลายยาวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็สกิลนี้ก็จะเหมือนเป็นสกิลตีเดี่ยวนะครับผม ต้องดูอีกทีครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับซาโบะเดี๋ยวผมจะมาแปลสกิลให้คุณผู้ชมนะครับผม
白動法。
โอเค skill ต่อมาจะเป็น skill ultimate นะครับผมสำหรับของซาโบะนั่นเองเนาะ เอาผมไม่รู้ว่าผมเรียกซาโบะหรือซาโบเอาเป็นว่าถ้าผมเรียกซาโบะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีมันติดปากผมเนาะ
もらうぞ、お前の技。
อันนี้จะเหมือนเป็น skill หมัดลงมาจากฟากฟ้านะครับผม อันนี้เป็น skill หมัดไฟนะเป็น skill คล้ายๆของอาคาอินุเลยตอนที่อาคาอินุใช้ skill ปิด มารินฟอร์ดนั่นเองครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ3 skill แรกของซาโบนั่นเองเนาะ โอ้มันติดปากผมว่าผมจะเรียกซาโบะ <laughs> เอาจริงๆผมเรียกซาโบะนี่ตั้งแต่ ตอนมันเป็นในอนิเมะนะไม่ใช่ใช่อนิเมะตอนมันเป็นญี่ปุ่นอ่ะมันเรียกว่าซาโบะนะ
エースが許さねえってよ。
มันไม่ได้ออกเสียงซาโบนะผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะมาดู skill ต่อไปกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพ skill ก่อน โอเคเดี๋ยวจะใส่ skill นี้เข้าไปปุ๊บมันเป็น skill cutscene นะครับ สำหรับ skill เมื่อกี้นี้ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้สอนคุณผู้ชมอัพ skill นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปสอนคลิปหน้านั่นเองครับผมแต่ว่าคลิปนี้นี่ผมจะเอามาเป็นรีวิวเฉยๆผมยังไม่ได้ทำเป็นแนวทางให้คุณผู้ชมถ้าผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ โอเคเดี๋ยวแวะมาดู skill นี้กันก่อนอีกนิดนึง รู้สึกเหมือนซาโบะจะมี skill ที่ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย skill เยอะมากเลยสำหรับของซาโบะเนาะ เดี๋ยวเอาใส่เป็นแทน skill นี้โอเคมี skill อีกไหม โอเคตอนนี้ผมก็เอา skill ที่สามารถใช้ได้ของซาโบะออกมาหมดแล้วเนาะส่วนอันนี้จะเป็น skill เวล80 skill เวล100นะครับผมแล้วก็ skill 8ดาวนี่อยู่ skill เวล50เนาะส่วน6ดาวก็อยู่ skill เวล40ตรงนี้นั่นเองเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับ skill เดี๋ยวจะไปแสดงให้คุณผู้ชมดูนะครับผม โอเคตอนนี้ซาโบะเปิดก่อนซาโบะมีทั้งหมด10โซนะครับผมแค่เวล30คุณผู้ชมซาโบะก็มีทั้งหมด10โซเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับซาโบะเนาะคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องและสามารถ ulti ได้ทุก turn แน่นอนครับผม อันนี้เป็นอ๋อ skill เสาไฟนะครับผมสำหรับ skill นี้ โอเคเสาเพลิงเสาเพลิงเรียกให้เท่ๆหน่อย <laughs> ไปเรียกเสาไฟได้ไงเนี่ย
3000万ボルト機能。発動法。
โอเคต่อมาจะเป็น2 skill นี้ครับผมอันนี้ skill นี้ผมรู้สึกว่าเหมือนผมกดไปตั้งแต่ turn ที่แล้วแล้วนะอ๋อนี้เป็น skill ระเบิดนะผมฟาดแล้วก็ระเบิด ข้างๆออก คือ skill เมื่อกี้มันเป็น skill คล้ายๆตีฟาดฟาดแล้วก็ระเบิดออกนั่นเองครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะแต่ว่ารู้สึกเหมือนระเบิดแล้วจะได้ buff อะไรสักอย่างนะครับผมสำหรับซาโบะเมื่อกี้นี้ แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น buff อะไรเดี๋ยวผมต้องไปแปล skill ก่อนเนาะ โอเค ต่อมาจะเป็น skill สุดท้ายของซาโบะนั่นเองครับผมก็คือ skill นี้นะ คือมันเป็น skill 4 โซนะผมเป็น skill เป้าหมายรวมนั่นเองครับผมสำหรับ skill นี้ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับ skill ซาโบะผมบอกเลยว่าตัวนี้ควรปั้นขึ้น 8 ดาวให้ไวที่สุดนะครับผมคือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะสำหรับ damage นี่รู้สึกว่าจะเป็น damage จัดๆเลยนะครับผมสำหรับซาโบะคือตอนนี้ผมเวล30 แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแรงนะสำหรับ damage เมื่อกี้นี้ขึ้นมาก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับผม แนะนำนะครับผมสำหรับคนที่รีเล่นใหม่รีบขึ้นตัวใหม่ๆให้ถึง 8 ดาวก่อนนั่นเองครับผมเช่นซาโบะคาตาคุริฟูจิโทระอะไรพวกนี้นะครับผมรีบขึ้นให้ถึง 8 ดาวก่อนก็ยิ่งดีครับผมยิ่งคุณผู้ชมขึ้น 8 ดาวได้ก่อน คุณผู้ชมจะยิ่งได้เปรียบคู่ต่อสู้นั่นเองครับผม โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะใช้ skill ulti นะ นี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดู ulti อีกรอบหนึ่งแล้วกัน นี่ครับผมเป็น skill แบบ
もらうぞ
ให้ดูเต็มๆครับผม ปล่อยลงมาครับ มัดเพิ่งนี่เรียบร้อยครับผมติดคีด้วยโอ้โห2,600เวล30ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ skill ของซาโบะนั่นเองครับผมซาโบะหรือซาโบนั่นเองเนาะ <laughs> ผมอาจจะเรียกผิดแปลกไปจากคุณผู้ชมหลายคนนะผมอันนี้ต้องขออภัยด้วยนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมรอรับชมคลิปแปล skill แล้วก็แนะนำเซต skill สำหรับคลิปหน้าเนาะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมม้าที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลาก็เพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับ
So good I shouldn't have to fuck for free. Is this sex so good I shouldn't have to fuck for free? Is this sex so good I shouldn't have to I want a bad chick, she got a body, a real bad bitch, she knows how I like to party. On a mattress with the handle of a Bacardi. And the fact is, you know where it's getting started. I want a bad chick, not an Instagram model. I'ma go to campus, out for being such a brothel. And the shit is madness, so I drink another bottle. I'ma drink this shit till the ladies look like bottles. Back up, back up, back it up for me, girl. You're such a brag girl, what's up? Come and work for me, girl. I got a fat cup filled up, come and give me a twerk. And we gon' stack up my love till I finally hurt.
俺 の指は竜の爪。
I got this party on lock, somebody pass me a rock.
司 る 権力を
I'm about to pop the top off, someone hand me a shot.
切り 裂 くための爪。
This girl has got a hot bod like she been doing squats. And you know that I can't stop till I got her on top.
エース、もらうぞ、お前の技。
Is this sex so good I shouldn't have to fuck for free? Is this sex so good I shouldn't? Yeah. Is this sex so good I shouldn't have to